น้องจ๋า ค่อยมาสำรวจเห็ดอีกแล้ว โอ้ย เกิดอีกนะคะ คน โอ้ยเนาะ สั่งเจ้าของได้ลืมเอามีดมา มาจากเมืองจ้ะ หนึ่งดอก อันนี้อันที่ไอ โอ้ยเนาะพี่น้อง อืม สองดอก โอ้ย สี่ห้าดอกอยู่เด้อพี่น้อง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ปาด ดอกสวยมากเลย เอ้ย เห็ดตะไคร้ ดอกที่ห้า นี่อีกดอก ดอกที่หก ไปแกงสำเนียนะ ป่นก็ได้ แกงก็ได้ เพราะว่า ดอกตูมไหม ดอกที่เจ็ดจ้า นะ พอได้ฉันว่าเข้ามาเบิ่งไหม นี่แหละเป็นเหตุผลว่า เป็นหยังบ่อยากปะบ่อยากถิ่มลาวนะ มีพี่น้องบอกอยู่ว่าเห็ดตัวนี้นะ น้องอายเอ้ย แห้งเราก็ขึ้น แม่นจะว่าอีหลี แห้งจังไดก็ขึ้นจ้ะ อืม อีนี่นี่ อืม เกือบบ่เห็น อืม นอนน้อย สองดอกจ้า สองดอก เอ้ย บานบาน อืม เก็บตลอดทุกวัน ทุกวี่ทุกวัน อืม หมดแล้วบ่ โอ้ย หลายเลยพี่น้อง นี่อีก โอ้ย สิได้คู่มือบ่ได้เด้ แบบนี้ถ้าไปเที่ยวคือคืนหอนนางแล้วเนาะพี่น้อง สิไปแบบมีความสุขได้อยู่บ่ เราก็สิออกเรื่อยๆแล้ววะ เบิ่งละ เบิ่งนี่เอา นี่ นี่พี่น้อง <laughs> จุ่มเดียวได้นี่ ว่าเอาไหม เบิ่งพี่ มาเลาะเบิ่งเห็ด เพื่อว่ายังมีอ่ะนะ <laughs> เห็ดตะไคร้พี่น้อง ฝนไม่ตกเลยนะคะ เป็นระยะเวลาแบบยาวนานมากนะคะ มาเบิ่ง อยากมาลอง มาลองสลอง มีด ของพ่อใหญ่เฮ็ดให้อะนะ มันสิได้สลองบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ย สันว่าละ แห้งคักแน่พี่น้องสงสัยหมดละ มันก็สมควรหมดดอกพี่น้องเพราะว่าอย่างผมบอก ฝนมันไม่ตกเลยนะคะฝนบ่ตกเลย แต่ตรงนี้นะเป็นอย่างมันจังยังมี หนึ่งเลยนะคะ มันกกไม้มันหลายเห็นบ่พี่น้องกกไม้มันหลายแล้วมันซุ่มซ่ำหัวใจ นี่นี่นี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เอ้ยนี่มันน้อยโพด เห็นบ่ลาวก็ยังอยากเกิด หนึ่งดอกสวยอยู่ได้ได้ใส่แล้ว จริงนะ อีหยังตูนตูน ใส่ละพี่น้อง ดอกเดียวอีหลีเขาหลอกแค่แหละ มันคักบนไหนดีบ่ <laughs> มันไม่มีแล้วปลาอังกอร์ชองเอ้ย นี่ โอ้บ่แม่นพี่น้องเบิ่งเอาความ ความแห้งของเห็ด เอาไปปัดเห็ดผึ้งสวีเดนพุ่นละ นี่ คักขนาดมีดพี่น้องได้การ นี่โอ้สะอาดเลยปะว้าตัวเอ็ม สองดอก สองดอกน้อยๆ มันนั่นน่ะไอเอาอยู่นี่ หลายหลายได้แถวนี้น่ะ นี่ หมดแล้วแหละพี่น้องจ้า พ่อใหญ่อยากให้ไอลอง ลอง มีดใหม่คักขนาดพี่น้อง เฮ็ดกับหมดแล้วป้าเอ้ย อืม <laughs> C'est tout. <laughs> สอง
It's beautiful that one. Huh?
เอาไว้ หาอีกสิ ค่อยสิค่อยๆไปเด้อพี่น้อง มันบ่หลาย No, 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 no.
No?
Je ne pas, non. Je ne veux pas. เบาเบา อุ้ย อู้พี่น้องคักขนาด เสียงสองเสียงสามหักมา ถ้าหาเห็ดนี่ เพิ่นบอกว่า โอ๊ยมันใส่เสียงเพิ่นนะบ่พี่น้องบ่ได้เพิ่งมันใส่ไอ้ นี่ <laughs> นี่ นี่
Oh my God.
<laughs>
You are clever huh, to see that. Huh? You have a radar. Huh?
เรดาร์เรดาร์ ฉันต้องมีเรดาร์ <laughs> พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดมันก็เลยออกมาบ่งาม ใช้เวลาหน่อยนะทุกคนนะ ดูน้องอยู่ อือหือ อือหือ สวยมาก
Oh, goodness.
<laughs> ปานเห็ดเพาะ โอ้โห โอ้ปะ งามมาก เอ้ย ว้าว ว้าว อืม พี่น้อง โอ้ย กูดนะเนี่ยป๋าดีมากเลย อืมคักขนาดนี้ โอ้คักขนาดเปื้อนปันไดกับปัดได้การเลยพี่น้องเอ้ย ปานเห็ดอยู่อเมริกาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใต้ดิน เห็ดที่เขาเจ้าหา เฮ้ย ดินแบบแห้งบักคักเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง เบี้ยง นี่
Not so bad, huh?
เอ้ย ไหนหาอีกก่อนนะ นี่อีก ไม่พ้นดิน อืม อืมบ่ได้ละ
Yes.
มันจะมีแค่ตรงเดียวนี้นะคะ จุ่มเดียวนี้เลย ทั้งๆที่ฝั่งนี้ มันห่มกว่าอีก มันชุ่มกว่านะ แต่พอมีพี่น้อง มีอยู่จุ่มเดียวตรงนั้น เดินมาฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะคะ นี่ เบิ่งนี่ตัวตุ่น อยู่เฮือนไอ เขามุดเข้าในสวนไอ มุดเอาผักไอจนออกหมดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ เดี๋ยวไอสิพาพ่อใหญ่ไปเดินออกกำลังกายได้สะพี่น้อง สามสี่ห้า ห้าเหรอ สัง อุ้ย นี่ไงสวยมาก น่ารักจะตายเห็ดไอ เอามือต้มไว้เลย ถ้าบ่ต้มนี่แห้งไวจ้ะ ไม่มีแมงด้วยทุกคน คักขนาดนี้ โอเคนะไปพามาเอ็กซ์ไซส์
Make a picture of these because I like them.
ไหน พ่อใหญ่บอกให้ถ่าย ถ่ายฟาง งามแล้ววะ One ก็ได้ put in one zoom ก็ได้อยู่จะได้เห็นงามๆเออ
My head is bigger than the box.
ไปไปหมากดำสั่งพี่น้อง มาเบิ่งหมากแอปเปิลอยู่เนี่ยดำสั่งดำสั่งว้าว มากว่ามากว่าพี่น้องอืมอืม
<laughs>
พ่อใหญ่บอกว่า when you are sick like that, you need uh people talk good to you, soft to you like that you oh easy นี่ไงแอปเปิลว้าบุกู
Où ça?
นี่ไง
Oh yes.
ก็เลยบอกว่าฉันชอบแบบว่าคนแบบว่า หอมแบบประคับประคองบ่แม่นแบบ
Come on. How, how do how do you think you can get them?
แบบนี้ก็เลยแบบ
How do you think you can get? <laughs>
ย่านงูพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่show them หน่อยปะ one one ซูมให้หน่อย one น้ำลายแตกแล้ว มาไปทนนี้ไม่กันนะ zero five อ๋อเอนี่หนึ่งสองสามวุบเอ๊ะ นี่ you can see ชิมกันนะ อืม เป็นแอปเปิ้ลแซ่บแซ่บหลาย หลายเลยพี่น้องมึงบางน้อยๆเอาไปตำแจ่วอืมย่านงูส่วนนี้งูหลาย มันฮ้อนมันออกมาอาบแดดพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อประเทศฝรั่งเศสบ่มีงูช่วงนี้เห็นดุขนาดนางฮ้อนแล้วนางออกมา อาบแดดพี่น้องป๊าดดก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 ขนาดป่าเลยเอาไว้กินยามสุกพร้อม อันนี้ต้นนี้เพิ่งเห็นตอนที่เราล่วงลงดินแล้วเด้อจ้าเด้ออึ๊บก็ถามว่าปีนขึ้นมาทำไม ไม่รู้นะคะ เพราะข้างล่างก็เต็มเลย พอละพี่น้องได้หลายละต้นแอปเปิลมันเหนียวพี่น้อง อืมแอปเปิลมันต้นเหนียว มันบ่หักง่าย นี่เห็นบ่เต็มเลย โอ้เต็มเลยอยู่นี่ ป๊าด C'est beaucoup beaucoup มาก I don't need to go Santa Mail over there เลยป้าเอ้ย Here is a lot เลยอะ โอ้ค่าขนาด โอ้ย อันนี้เป็นทาง show them how is it ข้างทางแบบนี้เลยจ้า โอ้ มื้อนี้กินแอปเปิลจนท้องเสียเอา เอาหมากน้อยๆบ่เอาหมากใหญ่ เป็นแอปเปิลแดงนะคะเนี่ย ปีที่แล้วเห็นที่เห็นกกนี้มาเดินตรงนี้แล้วเห็นสีแดงหล่นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยกลับมาเบิ่งนะเนี่ย นี่จ้า อืม อืมสบาย อยากกระเป๋าแคมปิ้งนะ เป็นน้อยๆน่ารักน่ารักไงปะ กินหลายจนเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย กินพรุนมาเนี่ยนะกินพรุนกินแอปเปิลกินเชอร์รี่
All these are made for
Going toilet
going toilet. Yes.
ขนาดว่าถาดหนักเลยพี่ น้องเอ้ย
If you cannot go toilet after after that, I,
ขนาดว่าถาดหนักกินแอปเปิลไป วู้ไปเลย มันเนี่ยโอเคเนาะ today เนาะ you look okay today.
Me?
More เนาะ yeah.
Yeah, I am okay.
Okay. ผู้ชายต้องไม่ตากแดดนะ ต้องใส่หมวก เราตากแดดไม่เป็นไร เราต้องปกป้องผู้ชายนะ
Except bicycle in the morning.
เฮ้ย
Mur en français.
สุกแล้วเมื่อเมื่อเมื่อ คนละเส้นทาง เราไปกันไม่ได้ เดินกลับรถ ให้ไปถ่ายรถเดี๋ยวมาแล้วก็เดินออกกำลังกายนะจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ โมแมนแค่กินกินกิน ไปออกกำลังกายสักมือละสองสามกิโลก็ว่ากันเนาะ อืมก็เลยให้พ่อใหญ่ไปถ่ายรถว่าอยากฝืนเรานะ เดี๋ยวเราไปหลอกไปลมปลาซิวอีกอย่างหนึ่งเนาะ เราดูแลคนไข้อะเราต้องแข็งแรงกว่าเขาพี่น้องเอ้ย เขาเป็นหยังบ่ได้นะ สมัยก่อนนี่แล่นดีดีตัว มื้อนี้แล่นบ่ดีละ แล่นแป๊บเดียวก็เมื่อยละ บ่ค่อยได้ออกกำลังกายบ่ค่อยโม้ปานใดทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลอีกอ่าเนี่ย เห็นบ่หลายขนาด แต่อันนี้เป็นแอปเปิลป่า ลูกน้อยๆเมื่อกี้นี่เป็นแอปเปิลเหมือนแอปเปิลที่แบบว่าเขาปลูกเขาขายนะ แต่นี่แอปเปิลป่าฟาดฟาดบ่แซ่บเอาซะเลย เห็นบ่ดกมากนะ เก็บไว้ให้พ่อใหญ่ มีทางอันสุกแน่บ่สุกแน่ เอาได้อยู่ อืมกำลังสุกพี่น้องจ้ะ ดำดำ ไปเอาฟังพุ่นได้จังได ย่านตกก็ย่านตกเด้นี่ มือนี้แม่ มืออายน้ำไปย้อนพวกแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยขูดถุงมือก็บ่ได้ใส่ อืมตรงนี้ เราเก็บกินได้นี่เรามากินได้หมากแบล็คเบอร์รี่ นี่ไงทุกคน อืมลูกโตๆเลย อืม เลือกเอาจ้า ช่วงนี้ผลไม้ฝรั่งเศสคือเยอะทุกคนเลย เลือกเอาเลย กินคู่กับผึ้งไปเลยจ้ะ อืมฝั่งนี้มีแต่ลูกโตๆนะ ถ้าโดนเสื้อนี่เป็นสีแดงเลยนะเนี่ย ใส่เสื้อสีขาวมาด้วย น้ำเกาะผลึกนี่นี่เก็บแบบ มัวแต่ดูข้างบนลืมดูข้างล่างแล้วอาปากใส่แล้วตายเลย ปีนี้งูออกหลายหลาย ลูกโตจริงนะทางนี้น่ะ โตกว่าฝั่งโน้น อันตรายขึ้นน้ำเลยแหละพี่น้องไป ผึ่งพร้อมเออเออเอออย่าเพิ่งตอดกัน จะดกอะไรขนาดนี้ เรามาเอาฝั่งนี้ เข้ามามาเดินออกกำลังกาย นี่จ้ะ พี่น้องเบิ่งเอานี่ เต็มเลยจ้านี่ Bonsoir นี่จ้ะทุกคน เราก็เก็บเด็ดเอานะคะ เต็มเลยทุกคน ออกทางไหนนอกบ้านนี่ มีทางออกบ่นะหวานอยู่นะ หวานอยู่จ้ะ เขาไม่อยากเขาก็ไม่ได้สนใจดอกพี่น้อง เขาไม่ได้สนใจเขาดอก <laughs> อ่าพี่น้องคนไทยหลายคนคนบอกว่า พี่ละออนซอนตรงน้องอายอยู่เนาะของทะเลหลายของ หากินหลายอันแหละ ออนซอน <laughs> คนครูอยู่สวีเดนผู้พี่น้องเลย เพราะว่าไอ้มักหาเห็ดนะของทะเลก็มักอยู่แต่มักหาเห็ดมากกว่าไอ้นะ เดี๋ยวถ่ายเราฉ่ำก่อนนี้ก่อนอันนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆ อืมได้อยู่นะ อร่อยอยู่ พยาสิว่าไอไปสะดุดอยู่ใส่เด้เพิ่นยังบ่มาอยู่ได้รอบเดียว ไปพี่น้องไป พอละแซ่บ หวาน อืมโอเคเนาะกิจกรรมวันนี้ก็คือ อืมน้ำเต็มเลย อืม โอ้พี่น้องอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละนี่ เห็นบ่แม่นหมดนี่ ได้เยอะอยู่นะทุกคนนะของฟรีนะ นี่นี่นี่ <laughs> อังกอร์ลุก
Which one?
นี่นี่ เดี๋ยวนี้ตัวนี้ตัวนี้ Better. แซ่บบ่ <laughs> ได้อะไร ได้เห็ด เห็ดเห็ดเห็ด คักขนาด แนวปัด อยากได้ไปฝรั่งอยากไปสวีเดนแล้ว ไปหาเห็ดพี่น้อง แรกๆว่าสิบ่ตื่นเต้นนะเพราะว่าพ่อใหญ่พาไปว่าซั่นตอนนี้ค่อยตื่นเต้นกว่าพ่อใหญ่อีกค่อยเลยอยากไปบัดนี้ เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้ถุงกระดาษเข้าตู้เย็นบ่ได้เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดก็อยู่แบบนั้นมันก็บ่บานไปกว่านั้นได้จ้ะถ้ามันอยู่ตู้เย็น อืมได้ผัก ก็ได้แอปเปิลเดี๋ยวให้ดูแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลเนี่ยเอามาอยู่คู่มือ แต่ก็กินได้เอามากันนะ ข้างล่างนั้นเป็นอุปกรณ์ลงทะเลเด้อพี่น้องเมื่อว่าสิไปไปลงทะเลแต่ไม่ได้ลงหรอกสิไปหาพี่ชนไปหาหมากทุเรียนฝากเอาซื้อทุเรียนซื้อทุเรียนกัดแก้วซื้อพี่น้อง เอ่อกล่องละซาวกว่ายูโรนี่แหละสองกล่องกะ สี่สิบห้า ห้าสิบนี่แหละสองพันพอกินอยู่ ยากเนาะ ไปซื้อประจำเพราะว่าอีหลีนะไอ้ก็ประหยัดได้ใส่เงินไอ้ไอ้คิดนะนะทุกคน บ่ได้แบบใส่ซุ่มสี่ซุ่มห้าแต่ก็ บ่เป็นหยังดอกเฮาซื้อกินปาดอีหยังนี่ปาด ปาด ปาดจะเบิ่งมีไก่อยู่นี่ ปาดช็อกโกแลตละลายท้อง อือฮึ ช็อกโกแลตละลาย คนเอ้ย หวานแซ่บล้างไปกิน อืมหวาน กินเปรี้ยว โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปฮอสวนก่อน เจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ